สวัสดีค่ะ ปั้นนะคะ เป็นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำท่าบริหารกล้ามเนื้อการกลืน เพื่อป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูภาวะกลืนลำบากนะคะ เนื่องจากว่าภาวะกลืนลำบากเนี่ยสามารถพบได้ในผู้ป่วยหลากหลายประเภทเลยค่ะ อย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมอง โรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อม หรือว่าแม้กระทั่งในผู้สูงอายุเองเนี่ยก็สามารถพบได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการที่เราสำลักบ่อยๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่ภาวะของการปอดอักเสบติดเชื้อ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ในอนาคตค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อการกลืน เพื่อป้องกันการสำลักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มีหลายท่าด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ เป็นท่าบริหารริมฝีปาก เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบปากทำให้ปากปิดสนิทยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ให้ทำอ้าปาก ฉีกยิ้ม ทำปากจู ท่าต่อมานะคะ ให้เปาะปากให้เกิดเสียงดังค่ะ ต่อมาให้เม้มปากให้แน่น แล้วใช้นิ้วดึงต้านแรงค่ะ ต่อมาเดี๋ยวให้ออกเสียง R U E
อา อู อี
สุดท้ายค่ะ ให้ออกเสียงพาพาพาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
พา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 
ต่อไปจะเป็นท่าบริหารลิ้น เพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อของลิ้นในการช่วยคลุกเคล้าอาหารค่ะ เริ่มที่ท่าแรกให้แลบลิ้น ต่อมาลิ้นแตะริมฝีปากบน ต่อมาให้ลิ้นแตะมุมปากซ้ายขวา จากนั้นให้นำลิ้นแตะกระพุ้งแก้มและใช้นิ้วดันต้านแรงค่ะ และใช้ไม้กดลิ้นดันต้านแรงทางซ้าย ขวา และด้านบน สุดท้ายให้ออกเสียงลาลาลา คาคาคา
ลาลาลา คาคาคา
ต่อไปจะเป็นท่าบริหารเพิ่มความแข็งแรงของโคนลิ้น เพื่อช่วยเพิ่มแรงในการดันอาหารลงสู่คอหอยค่ะ ท่าแรกจะเป็นท่า tongue base retraction ให้ใช้ผ้าก๊อซจับลิ้นออกมา และให้คนไข้พยายามดึงลิ้นกลับเข้าไปในปากค่ะ ท่าที่ 2 ท่า tongue pull back exercise ให้คนไข้แลบลิ้นออกมา และม้วนลิ้นแตะเพดานปาก ลากไปได้ด้านหลังมากที่สุด ค้างไว้ 2 วินาที ท่าสุดท้ายจะเป็นมาซาโกะ exercise ให้แลบลิ้นออกมาระหว่างฟัน จากนั้นให้ใช้ฟันหรือเหงือกงับลิ้นไว้เบาๆ แล้วกลืนน้ำลาย โดยพยายามไม่ให้ลิ้นหดกลับเข้าไปค่ะ สุดท้ายจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อคอหอย เพื่อช่วยเพิ่มแรงในการกลืนค่ะ ท่านี้สามารถทำได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือให้วางลูกบอลใต้คาง จากนั้นให้ก้มศีรษะดันต้านแรงกับลูกบอล ค้างไว้ 30-60 วินาทีค่ะ วิธีที่ 2 กดคางลงต้านแรงกับลูกบอลแล้วผ่อนคลาย ท่านี้สามารถใช้กำปั้นทดแทนลูกบอลได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับท่าบริหารกล้ามเนื้อการกลืนต่างๆ ทุกๆท่าสามารถทำได้ทั้งหมด 5-10 ครั้ง แนะนำให้ทำก่อนเวลารับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็นหรือว่าเวลาก่อนฟีดอาหารค่ะ ถ้าเกิดสงสัยว่าบุคคลใกล้ชิดอาจมีภาวะกลืนลำบาก แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและนักกิจกรรมบำบัดค่ะ ขอบคุณค่ะ